ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาแนะนำเมนูง่ายๆนะครับ มีอะไรที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็มาจัดการในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเมนูผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยนะครับ ผมใส่หมูหมักและเบคอนนะครับ พร้อมด้วย ข้าวผัดกระเทียมนะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับเข้ามาก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53 ด้วยนะครับเป็นเมนูเด็ดนะครับทำขายก็ขายได้นะครับและก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัวนะครับเรียกชื่อว่าผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับวัตถุดิบสำคัญก็จะเป็นเห็ดนะครับผม เห็ดเข็มทองนะครับ เห็ดนางลมหลวงนะครับผมแล้วก็เห็ดหิมะขาวนะครับขวามือนี่ครับแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนอยู่หน่อยครับแล้วก็มีพริกแดงนะครับนี่ครับหมูหมักและเบคอนนะครับผมที่เหตุที่ว่าประหยัดนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ เรียกว่าอยู่ในตู้เย็นนะครับเมื่อวานทำบาร์บีคิวนะครับเหลืออยู่ก็เลยมาทำทานนะครับผมแล้วก็มีกระเทียมสับนะครับผมผงปรุงรสน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยป่นนะครับและก็น้ำมันพืชนะครับผมนะครับ แล้วก็มีข้าวสวยนะครับข้าวสวยที่เหลือค้างไว้ในตู้เย็นนะครับก็เอามาบี้ๆนะครับ นะครับ ครับส่วนกระเทียมนะครับก็ปอกแล้วก็หั่นรับตามแนวขวางนะครับครับโรยคลุกเคล้าด้วยเกลือนิดหน่อยครับแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับจากนั้นก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะครับ น้ำมันไม่ต้องร้อนจัดมากนะครับผมไฟปานกลางนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับเมื่อเราคลุกด้วยเกลือและแป้งทอดกรอบลงไปนะครับแล้วก็ลงมาใส่กับน้ำมันครับค่อยๆเจียวนะครับยืนคนยืนคนไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเหลืองกรอบนะครับ วิธีการเจียวกระเทียมก็เคยบอกแล้วนะครับนะครับอย่าลืมนะครับเวลาหั่นตามแนวขวางนะครับ หั่นตามแนวขวางของกระเทียมนะครับ เมื่อเขาได้ที่ก็เอาใส่ตะแกรงนะครับแล้วก็เอากระดาษอเนกประสงค์นะครับ ลองซับความมันนะครับดูดซับความมันออกครับนี่ครับพอเขาเย็นแล้วเขาจะเหลืองกรอบนะครับผมนะครับ แล้วก็ข้าวสวยนะครับ นะครับหมูผมก็ไม่ต้องหมักแล้วนะครับ มีความนุ่มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นหมูที่หมักเหลือจากเมื่อวานนะครับที่ผมทำ เมนูปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับ นี่ครับเห็ดก็หั่นไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนข้าวเราก็โรยด้วย ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงครับแล้วก็ ซอสปรุงรสเป็นหน่อยครับผมนะครับ พอกระทะร้อนนะครับ น้ำมันแค่ติดกระทะนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับน้ำมันแค่กั้วๆรอบกระทะนะครับแล้วจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลยนะครับ มีน้ำตาลทรายหน่อยด้วยนะครับในข้าวผัดนี้นะครับ ค่อยๆผัดลงไปนะครับ สังเกตว่าเม็ดข้าวก็จะสวยนะครับผมเพราะว่าเป็นข้าวเย็นนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็นำกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่นะครับนำมาโรยเลยนะครับนี่ครับคือข้าวผัดกระเทียมนะครับทำง่ายๆนะครับ ปกติจะมีต้นหอมซอยและแครอทซอยนะครับ วันนี้ไม่มีก็เอาแค่นี้ครับเรียกว่าอร่อยแล้วนะครับผมจากนั้นมาทำการผัด เห็ดรวมเลยนะครับผม เอา เบคอนนะครับลงไป ทอดกับน้ำมันนะครับนี่ครับ ให้เขาพอเหลืองหอมนะครับผม นี่ครับหอมมากๆนะครับเบคอนนะครับผม พอเขาได้ที่นะครับพอเขาได้ที่ก็ตักใส่ตะแกรงพักไว้นะครับ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ ตักใส่ตะแกรงพักไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงมือผัดกันต่อนะครับ ใช้น้ำมันนี้เลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับผมกระเทียมสับนะครับ ลงไปผัดให้หอมนะครับ ตามด้วยหมูนะครับลงไปเลยนะครับ ครับเป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า วัตถุดิบนะครับและเนื้อสัตว์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับเลยเอามาทำนะครับผมนี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หมูเขามีความสุกหน่อยนะครับแล้วก็หอมนะครับจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ นะครับผม เห็ด3อย่างนะครับ เห็ดนางรมหลวงนะครับเห็ดเข็มทองนะครับเห็ดหิมะขาวนะครับผมใส่ลงไปนะครับ ผัดเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสไปนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับใส่ไปให้หมดเลยครับแล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะครับ น้ำปลาไปนิดนึงนะครับผมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องปรุงกะปริมาณนะด้วยนะครับผมครับจากนี้ก็ผัดเลยนะครับทำการผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผมถ้าแห้งไปก็เติมน้ำลงไปได้ครับผม นะครับ นี่ครับ น่าทานนะครับผม มีความหอมเลยครับผมเดี๋ยวเบคอนเราจะใส่ทีหลังนะครับ พอได้ที่แล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะครับแล้วตามด้วยเบคอนที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับอร่อยนะครับผมเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับรับรองเด็กๆชอบนะครับผมและทุกคนในครอบครัวนะครับจะติดใจครับผมเป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็จะได้ข้าวผัดกระเทียมมาด้วยนะครับปกติจะทำข้าวผัดกระเทียมควบคู่กับบาร์บีคิวนะครับผมเมื่อวานนี้ครับก็เลยไม่ได้ทำเพราะเมื่อวาน เยอะแล้วนะครับก็เลยมาทำวันนี้แทนนะครับนี่ครับตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับ นะครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับผม เห็ดก็มีความนุ่มนะครับและบางส่วนก็มีความกรุบกรอบครับผมหมูหมักก็นิ่มนะครับผมนี่ครับ ได้เลยครับเมนูเด็ดของวันนี้นะครับประหยัดด้วยนะครับผม เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับรับรองจะอร่อยติดใจเลยนะครับผม นี่ครับ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับมีน้ำผัดที่อร่อยนะครับ ทานควบคู่กับข้าวผัดกระเทียมนะครับแล้วก็มีพริกน้ำปลา3รสนะครับวางเคียงข้างนะครับ ก็จะเป็น พริกสวนซอยนะครับกระเทียมนะครับใส่น้ำตาลไปนิดครับบีบมะนาวแล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับผม อร่อยเลยครับสำหรับน้ำปลา3รสนะครับ นี่ครับนะครับ มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ รับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับผม นี่ครับมีกลิ่นหอมนะครับรสชาติกลมกล่อมมากนะครับข้าวผัดกระเทียมก็เรียกว่าตักแล้วตักอีกนะครับผม นี่ครับ ถ่ายเพื่อนให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเมนูเด็ดเมนูเคล็ดลับวันนี้ก็คือ ผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยนะครับใส่หมูหมักและเบคอนนะครับผม พร้อมด้วยข้าวผัดกระเทียมนะครับผมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันมาทานข้าวด้วยกันนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ